สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมมีพี่น้องถามเข้ามาหลายว่า เฮ็ดจังไดเนาะข้าวมันจังสิแตกกอดีนะครับผมในระยะการปักดำหรือนะครับหรือพี่น้องหว่านนะครับใส่สูตรเดียวกันครับพี่น้อง เอาเว้าถึงเรื่องการปักดำก่อนเฮ็ดจังไดจังสิแตกกอดีนะครับผม การแตกกอปุ๊บเนี่ยครับต้นหนึ่งนะครับ จะเฮ็ดให้รวงข้าวเฮาออกอยู่1รวงต่อต้นนะครับพี่น้อง นี่ยกตัวอย่างเนาะพี่น้องเนี่ย ข้าวกอหนึ่งเนี่ยนะครับผมเนี่ยครับเป็นนาดำครับพี่น้อง เนี่ย1รวง2รวงนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10เป็น10กว่ารวงขึ้นนะครับผมถ้าเบิดแตกกอออกนะครับกอหนึ่งก็เท่ากับ1รวงนะครับ บาทที่นี่เฮ็ดจังใดนะครับผมหลังจากปักดำหรือหว่านไปแล้วนะครับผม เว้าเรียงปักดำก่อนนะครับผมเป็นนาดำเนาะพี่น้องเนาะคนอีสานบ้านเฮานี่ ส่วนใหญ่นะครับอาจจะเป็น ยังดำอยู่กับมีนะครับผม กับหว่านนะครับมันจะแยกออกเป็นสองแบบการเฮ็ดนานะครับผมสำหรับผู้ที่เฮ็ดหลายเพิ่นจะหว่านเอานะครับผมแต่สำหรับผู้ที่เพิ่นดำก็มีคือกันนะครับเว้าเรียงดำก่อนนะครับหลังจากปักดำไปแล้วนะครับผม ดำไปประมาณนะครับดำเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาสิมาหว่านปุ๋ยเฮาสิเรียกปุ๋ยอีหยังบาดนี้นะครับในช่วงระยะแรก ขาดบ่ได้ ปุ๋ยยูเรีย 4600 จะเฮ็ดให้ข้าวเฮางามไว นะครับงามไวแตกกอดี นะครับ การใส่ปุ๋ยยูเรียนี่เฮาสิหว่านแค่ผิวๆบ่ได้หว่านถึงไร่ละ นะครับบ่ได้หว่านถึงไร่ละเป็นสอบเด้พี่น้อง20ถึง25กิโลแค่นั้นเด้ นะครับ20ถึง25กิโลเท่านั้น นะครับสอบหนึ่งจะหว่านได้อยู่ประมาณ2ไร่นะครับ ตีเฉลี่ยประมาณ2ไร่ครับพี่น้อง เอาไปหว่านหลังจากปักดำแล้วนะครับถ้าเป็นนาดำนะครับผมนาดำหลังจากปักดำแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณ25ถึง30มื้อนะครับหว่านได้เลยนะครับเขาจะแตกกอตั้งโตได้เร็วขึ้นนะครับการแตกกอคือตัวอย่างเนี่ยแหละครับพี่น้องเนี่ยครับผมนาดำนะครับแตกกอดีนะครับผม ถ้าแตกออกหลายนะครับก็ถือว่าข้าวเฮาเนี่ยได้รวงหลาย รวงละ1ต้นนะครับผมเนี่ยเป็น10นะครับผมเนี่ยเป็น10ที่เพิ่นแตกกอออกมานะครับดำแค่2กีบนะครับเพิ่นจะแตกออก นะ แต่ว่าหว่านปุ๋ยยูเรียนะครับใส่ในช่วงระยะแรกปฏิเสธบ่ได้นะครับผมปฏิเสธบ่ได้ ปุ๋ยยูเรียคือเร่งต้นเร่งใบนะครับเฮ็ดให้งามเร็ว นะครับ งามเร็วก็จืดไวคือกันแต่ว่าในช่วงระยะแรกเนี่ยนะครับ หลังจากปักดำไปแล้ว25ถึง30วันเนี่ยพี่น้องหว่านปุ๋ยยูเรียนะครับเฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ยแตกกอดีนะครับเฮ็ดให้ข้าวแตกกอดี นะฮะ ระบาดที่นี่นะครับ คือพี่น้องบางท่านเพิ่น ตัดก็ใส่สูตรเดียวกันครับพี่น้อง ตัดแล้วปุ๊บนะครับ การตัดก็แตกกอดีคือกันนะครับ ไปหว่านนะครับอย่าง ปริมาณการหว่านนี่20 กิโลนะครับ20ถึง25 กิโลต่อ1ไร่นะครับ เอาไปหว่านหลังจากที่เฮา ตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว2-3มื้อนะครับเอาไปหว่านเพื่อจะแตกกอนะครับ แตกกอดีแล้วก็การตัดเนี่ยจะเฮ็ดให้นะครับ หญ้าเนี่ย ขึ้นบ่ทันนะครับ ขึ้นบ่ทันแล้วก็เฮาหว่าน ปุ๋ยยูเรียนะครับเข้าไปนะครับ จะเฮ็ดให้เขานี่แตกกอเร็วนะครับ จะคุ้มหญ้าได้ดีนะครับ ถ้าเป็นนาหว่าน เนี่ยคือลักษณะการ ที่ เฮ็ดนาข้าวครับพี่น้อง นะครับผมเฮ็ดนาข้าว ระบาดที่นี่นะครับผมในช่วง หลังจากที่เฮาบำรุงไปแล้วนะครับ หลังจากเฮาบำรุงไปแล้วเนี่ย บอกง่ายๆว่า ช่วงหลังจาก เขาตั้งท้องเนี่ย เฮาควรจะใส่ปุ๋ยอีหยังบาดนี่ ถ้าช่วงเขาตั้งท้องเนี่ย บ่เหมาะสำหรับจะใส่ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยห้ามใส่เพราะหยัง พี่น้องบางคนเนี่ยใส่ปุ๋ยยูเรีย มันงาม ใบเขียว เขางาม จริง แต่ในช่วงที่เขาตั้งท้อง บ่สมควรจะใส่ มันสิงามโพดครับพี่น้อง งามหลายก็บ่ดีเด้ใบออกหลาย มันจะเฮ็ดให้เขาเฮาเป็นโรค สังเกตเบิ่งเด้อนะครับผมสังเกตเบิ่งว่า ช่วงเขาตั้งท้องปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เฮาบำรุงมาแล้วใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วนี่ ถ้าเฮานำปุ๋ยยูเรียมาหว่านอีก นะครับหว่านซ้ำเข้าไปอีก ให้มันต้นสูงต้นใหญ่ปุ๋ยยูเรียก็คือ 4600 เร่งต้นเร่งใบ ใบสิหลาย นะครับใบสิหนา เฮ็ดให้ต้นสูง ผลเสียคือหนึ่งเวลาออกรวงแล้วนะครับเขาจะล่ม สองใบมันจะหนา ใบมันสิหลายนะครับ สาม เฮ็ดให้เขาตายพ่ายตายดอกคาเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ บ่แม่นว่ามันเป็นน้ำหยังวะ มันคือตายพ่ายตายดอกคาเนาะบาดนี้นะครับผม เป็นกับการพี่น้องเนี่ยใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูง ในช่วงขณะ ที่เขาตั้งท้อง บ่สมควรจะใส่นะครับพี่น้อง ไม่สมควรใส่ นะฮะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้เขาเนี่ย อ่อนแอ พอมันจะเร่งต้นอย่างเดียว ถ้าเกิดมีลมพัดมาเนี่ยคือลม นะครับผม คือลม แต่นะครับ แต่การใส่เนี่ยพี่น้อง แต่การใส่เนี่ย ถ้าจะใส่ปุ๋ยยูเรีย เฮาต้องผสมนะครับผม ช่วงตั้งท้องเฮาต้องผสม ผสมแบบใด ผสมปุ๋ย 4600 1 ต่อ 2 นะครับ 1 ต่อ 2 หมายความว่าจั่งใดน้อบาดนี่ 1 ต่อ 2 ใส่ 1 ต่อ 2 นี่กะใส่ 0060 เข้ามาควบคู่นำ ในช่วงขณะที่ข้าวตั้งท้องนะครับผม ถ้าอยากให้เม็ดใหญ่เม็ดตึง น้ำหนักดีนะครับ เนี่ยแหละครับ นำปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบมาผสมใส่ปุ๋ย 0060 นี่นะครับ สองกระสอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำมาหว่านได้นะครับผม ช่วงข้าวนะครับ ช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ย หว่านนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน 25 ถึง 30 กิโลต่อ 1 ไร่ หว่านบางๆไปนะครับผม เฮาก็ซอยกระตุ้นให้ข้าวเฮาเขียวงาม อย่าไปใส่แต่ปุ๋ยยูเรียเด้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยยูเรียนี่มันสิใบสิฟะ ใบสิหลาย ข้าวจะตายพายนะครับ ข้าวจะตายพาย ตายดอกข่านะครับผม เวลามันออกรวงมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นรวงขาวๆ นั่นเขาเอิ้นว่าตายดอกข่าครับพี่น้อง มันได้รับสารอาหารไนโตรเจนมากเกินไป การที่บำรุงรวงก็คือ 0060 ตัวท้ายนะครับผม ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม บางคนว่าในช่วงที่รับรวงเนี่ย เฮาเอาสูตร 15 ได้บ่ นั่นล่ะครับ ได้คือกันครับ สูตร 15 มันเป็นสูตรเสมอ มีธาตุอาหารครบทั้ง 3 ตัวนะครับ เสริมรากนะครับ เฮ็ดให้ต้นแข็งแรงนะครับ ตัวอยู่กลาง ตัวแรกเร่งต้นเร่งใบ ตัวสุดท้ายเร่งหมากเร่งฮวงนะครับผม นั่นล่ะ วิธีการผสมก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าอยากให้ข้าวแตกกอดีในช่วงระยะแรก ปุ๋ยยูเรียหว่านเลยนะครับพี่น้อง 25 ถึง 30 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ แตกกอลักษณะนี้นะครับ งามนะครับผม เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างการแตกกอของข้าวนะฮะ เฮ็ดให้ข้าวแตกกอดีในช่วงระยะแรกนะครับ 25 ถึง 30 วัน นำมาหว่านได้เลย หลังจากปักดำ ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ